แต่นี่คือกฎข้อสอง
ฉันอยากได้เนื้อตรงคอนี่ใช่ไหมคะเนี่ย
ที่จะทำบูฟโบกียอง
นี่แหละครับต้องการเท่าไหร่ครับ
ซึ่งเป็นอาหารที่แขกพิเศษเราทำระหว่างอ่านเจ้าแห่งศาสตร์อาหารฝรั่งเศสเป็นครั้ง
เออเอาสักสองปอนด์ครึ่งก็ได้ค่ะ
เออจะไปทำอะไรล่ะเนี่ย
แรก บูฟโบกิยองอะค่ะ
อ๋อ
บูฟโบกิยองของจูเลียชาย ผู้หญิงซึ่งจดจำประวัติศาสตร์ของต้นฉบับเดิมได้แม่น เธอแก่แล้วและอาจจะไม่ชินกับการกินตอนสี่ทุ่ม ฉันจึงได้มาขยันเอาตอนนี้และทำสตูไว้ก่อนคืนนึง
สวัสดี Socialcam วันนี้ไม่มีอะไรมาก มาทำอาหาร เมนูที่เขาจะทำก็เป็นสตูเนื้อนะ เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าแบบน่ากินแค่ไหน มาตามมาดูเลยนะ อะไร
ไหวปะเนี่ย
ไหวอะไรก็ดูหนังมาอินกับหนังไงสตูเนื้อ
คนสนใจอาหารหรือคนสนใจอย่างอื่นเนี่ยถ้าทำอย่างนี้เนี่ยฮะ
ก็ไม่รู้ก็มีก็มีเอาเป็นว่ามีอะไรให้สนใจก็แล้วกัน
โอ้ยพอเลยพอเลย
อะไรล่ะ
ทรงหน้าตาไม่น่าทำอาหารอร่อยหรอกพี่ไม่เชื่อหรอกว่าอร่อย
อ่ะแล้ว
แต่ว่าถ้ามาจากเรื่องจูลี่แอนจูเลีย
แอนจูเลียใช่แล้ว
เมนูสตูเนื้อก็มีอยู่ในนั้น
อือหือ
แล้วก็เมนูที่พีคสุดคือพวกไก่อบ
ค่ะ
โอ้ my god
คือยังไงคือแบบสตูเนื้อนี่หนูต้องแบบอยากทำมากตอนนี้
หนูอยากทำสตูเนื้อ
ใช่ เพราะว่าอยากทานเฮ้ยอยากทานอยากทำให้พี่แจ็คทานด้วยไง
พี่ หนังหน้ากับหนังอกหนูอ่ะหนูอย่าทำเลยดีกว่าหนูไปชิมกับพี่ดีกว่า
ไปชิมมีมีร้านให้ชิมเหรอคะ
อ้าวมีสิปะโถเอ้ยไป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 
อ๋อ โอเค
เรื่องเราจะไหลไปไปออกออกออก
ไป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 ก็ไป
ไม่ได้ดูอาหารเลยรู้ดูอะไร
คือคืออาหารทุกอย่างนี่คือเป็นของทางร้านหมดเลย
ทางร้านหมดเลยใช่
ใช่ครับไม่ไม่ไม่มีซื้อจากร้านข้างเลย
If you came to get, if you came to get, if you came to get, If you came to get crazy, then you came to the right place. D J.
นึกแล้วยังฟินไม่หายอ่ะ
ฟินฟินอะไรคะ
ฟินฟินกับอาหารไงโอ้
อ๋อ
จริงๆดูจากชื่อเรื่องนี้ไม่น่าจะออกแนวอาหารนะ
ใช่ไหม
จูลี่แอนจูเลีย
เออชื่อไม่เข้ากับไม่ได้เกี่ยวกับอาหารเลย
น่าจะเป็นความรักแบบเลสเบี้ยนมากกว่า <laughs> ดูจากชื่อตอนแรกแต่จริงๆไม่ใช่นะจูลี่กับจูเลียเป็นคนสองวัย
<laughs> อืมรับคือยังไง อือหือ
เกิดในสองยุคแต่มีความเชื่อมโยงกันด้วยอาหาร
แล้ว
คือจูเลียเนี่ยเป็นภรรยาของข้าราชการที่เป็นข้าราชการอเมริกัน
อือหือ
แต่ว่าย้ายไปอยู่ที่ฝรั่งเศส
เออเออ
แล้วก็ด้วยความเป็นภรรยาเนี่ย เหมือนแบบไม่มีอะไรทำก็เลยคิดว่าทำอาหารดีกว่า
ก็ทำอาหาร อือหือ
แล้วเริ่มทำอาหารปั๊บก็เริ่มจดสูตรของตัวเอง
ค่ะ
เริ่มมีการบันทึกสูตรของตัวเองจนสุดท้ายเนี่ยสามารถสูตรเนี่ยมันเยอะมากห้าร้อยกว่าเมนูจน
อ๋อ โอ้
นำมาทำเป็น
เป็นหนังสืออ๋อ
หนังสือ ประมาณอ่ะสามร้อยหกสิบห้าวันกับอีกห้าร้อยกว่าเมนูเนี่ยแล้วเรื่องก็เล่าไปถึงผู้หญิงคนหนึ่ง
อ๋อฮะผู้หญิงจูลี่ที่ที่พี่บอกตั้งแต่ต้นปะคะ
โอ้โหน่าเชื่อ ใช่พอจูลี่ได้มีการอ่านหนังสือของจูเลียก็เลยเกิดแรงบันดาลใจจากที่ชีวิตเนี่ยมันรู้สึกไม่มีอะไรประสบความสำเร็จไม่มีอะไรเป็นสิ่งที่ตัวเองแบบรักสักอย่างหนึ่ง
อืม ค่ะ
สิ่งที่เขาทำให้รู้สึกคืออาหาร
อืมน่าสนใจ
ความน่าสนใจก็คือในเมนูต่างๆเนี่ยที่เราได้ดูกันไปเนี่ยมันเป็นเมนูที่เกิดจากแรงบันดาลใจ
ค่ะ คิดค้นขึ้นมาเอง
และมันก็มีอีกเมนูที่เป็นแรงบันดาลใจของพี่ในวันนี้อ่ะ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 
มันคือมันคืออะไรเอ่ย
สวรรค์ของแจ็ครักเนื้อ
<laughs> ทุก
มันมีเมนูสตูเนื้อ
ค่ะ อ๋อ
ซึ่งพี่พยายามไปหลายสตูแล้วก็ไม่เจอไปมูนสตาร์สตูดิโอก็ไม่เจอเมนูนี้พี่ไปสตูพระรามเก้าก็ไม่เจอไม่
ก็ไม่เจอ แล้ว
ทอไปสตูเอ็กแซกสตูเวิร์กพอยต์พี่ยังไม่เจอเลยพี่มาเจอที่เกษตรนวมินทร์นี่แหละ
โอ้
แล้วที่ดีงามที่จำเป็นต้องมาร้านนี้เพราะว่าอย่างที่บอกหนังสือเล่มนี้เขาเล่าว่าผู้หญิงคนหนึ่งที่มีแรงบันดาลใจในการทำอาหารและ
อือฮึ ค่ะ
สร้างสูตรของตัวเองขึ้นมา
อือฮึ
โอ้โหตรงกับที่นี่เล
เอาเลยเอาเลยดีกว่าเอาเลยดีกว่า
ย เป็นเมนูที่สร้างจากแรงบันดาลใจ
<laughs>
ของเชฟเจ้าของร้านนั่นนั่นนั่นนะ
ค่ะ ต้องลองละสตูเนื้ออย่างที่พี่บอก
น่าสนใจมากๆเลยงั้นเดี๋ยวช่วงหน้า
<laughs> ค่ะได้
กลับมาเต็มโป๊ะโป๊ะเชะ
โอเคค่ะ
แล้วจะเห็นว่าสตูเนื้อแล้วก็อาหารที่นี่เนี่ยมันเกิดจากแรงบันดาลใจจริงๆว้าวช่างเป็นเมนูที่เหมาะกับหนังฝรั่งเราจริงแน่โดยเฉพาะเมนูนี
โอเค เหมาะมาก ใช่ค่ะ
้ สตูเนื้อใช่ปะ
เนื้อ
ใช่ครับ
ใช่
อ่าเอาเดี๋ยวก่อนที่คุยเรื่องของกินนะครับเดี๋ยวสวัสดีอย่างเป็นทางการก่อนนะครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเองคุณผู้ชมสักนิดนึงครับ
ะ
เอ่อผมเป็นเจ้าของร้านชื่อเชฟเคครับ
ทำไมต้องมีสะดุดนิดนึงครับจะบอกว่าเป็นเจ้าของร้านก็คุยไปเลยครับเราเป็นเจ้าของร้าน
เป็นเจ้าของร้านชื่อเชฟเคครับ
อ่าเชฟเค
ค่ะ
ครับผม
เป็นดูจากลักษณะน่าจะเป็นชาวร็อกมากกว่าไม่น่าเป็นชาวเชฟเลยเออคุณเคไปไงมาไงครับถึง
คือ <laughs> ใช่ไหมดูล็อกล็อกดูล็อกล็อก มาเปิดร้าน
พอพอดีว่าเราเอ่อได้ปรึกษากับพ่อพอดีว่าเรา
มาเป็นเชฟได้
ค่ะ
ผ่านด้านการเป็นกุ๊กมาเป็นเชฟมาต่างประเทศมา
เอาเหรอ
อื
มีวันหนึ่งก็ได้มาปรึกษากับ
ม
ไปไหนมาไปไหนมา
พ่อไปประเทศสิงคโปร์กับแคนาดาครับ
สิงคโปร์แคนาดา
ใช่ครับ
สองประเทศนี้วัฒนธรรมการกินแตกต่างกันเยอะไหม
แตกต่างกันเยอะครับ
แตกต่างกันเยอะ
อือหือ
แตกต่างเยอะครับ
สิงคโปร์จะเน้นเป็นแบบ
จะเน้นแบบว่ารสชาติรสชาติอาหารแบบจืด
จืด
มัน
ๆจืดๆมันๆใช่ครับ
จืด
ๆจีน
ใช่ครับ
อ่านั้นแรงจีนนะแคนาดา
ใช่ครับ แคนาดาจะรสชาติแบบว่าฝั่งตะวันตกตะวันออกเลยฮะ
เค็ม
ใช่ครับ
เกลือ
อะฮะ
<laughs> เกลือ
อ่านะฮะเครื่องเทศ
ใช่ครับ
เอ๊ะนี่เป็นชื่อมาของร้านด้วยหรือเปล่าเนี่ย East West เนี่ย
ใช่ครับถูกต้องเลยครับ
อ๋อแสดงว่าคุณเคนี่เคยผ่านทั้ง
แล้ว
East แล้วก็ West มา
ใช่ครับ
ไม่มีตรงกลาง
ไม่มีตรงกลางใช่ครับ
เพราะไม่มีตรงกลาง ถ้ามีตรงกลางเป็นเอ๊ะจิรากร นะฮะ
<laughs>
ทีนี้เนี่ยสูตรต่างๆเนี่ยก็คือคิดค้นขึ้นมาเองหรือเปล่า
เป็นของเราเองเลยใช่ครับคิดค้นขึ้นมาเองเลย
อ๋อเป็นสูตรของทางร้านเองเลย
ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าทานแล้วจะรสชาติเหมือนที่อื่นที่เขาส่งกันเป็นแพ็คๆอะไรอย่างงี้ไหมฮะ
ไม่เหมือนครับไม่เหมือนครับ
นั่นนั่นนั่นน่ะคุยไว้ก่อน
<chuckles>
อ้าวจริงๆเดี๋ยวนี้ร้านสเต็กมีสเต็กแพ็คกับแบบสเต็ก่สูตรของแบบ
ใช
ใช่ครับ
homemade อันนี้เราพอจะบอกได้ว่าเป็นสูตรที่ตั้งขึ้นมาเป็น
ใช่ครับ
homemade เลย
ใช่ครับ
เออนะฮะ
เราผลิตขึ้นมาเองหมดแม้กระทั่งน้ำเกรวี่เราตีขึ้นมาเองหมดเลย
อืม
จ้า ด้วยประสบการณ์ของเรา
ใช่ครับ
อ่ะมาถึงเรื่องอาหารกันดีกว่า
ครับผมได้ครับ
วันนี้เชฟเคแนะนำเมนูอะไรบ้างครับ
เออจะมีสตูเนื้อครับเสิร์ฟกับมันอบมันมันอบ
อืมตัวนี้จะทานคู่กัน
ใช่ครับทานคู่กันครับผม
นี่แหละ อันนี้นี่มีความพิเศษยังไง
พิเศษเอ่อเนื้อจะนุ่ม
อืม
แล้วเราจะใช้เนื้ออย่างดีเ
อืม
อ่า
ค่ะ
ป็นเนื้อเอ่อสะโพก
อันเนื้อส่วน
กับ
อ๋
สะโพก
ใช่ครับกับลิ้นงัว
อ อ๋อ
อ๋อ
ที่ผสมสารเข้ากันได้เลย
อ๋อ
ไอ้ยาอ๋อที่ชิ้นชิ้นชิ้นอันนี้ลิ้น
ใช่ครับ
อันนี้เนื้อ
อ๋อเป็นชิ้น
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า ซึ่งเป็นสองส่วนที่อร่อยที่สุดของวัวเลย
ใช่ครับ
อ๋อนะฮะแล้วน้ำเกรวี่ฮะ
น้ำเกรวี่ที่เราตีขึ้นมาเองเราจะ
อ่า
blend พวกไวน์พวกไวน์แดงไวน์ขาวแล้วก็บรั่นดีลงไป
ๆอ๋อ
อ๋อ
ครับผม
มีเมนูไหนสนใจเป็นพิเศษไหมจ๊ะ
หนูหนูอยากลองกันนะอยากลองตั้งนานแล้ว
อยากลอง
<laughs> อยากลอง
อ๋อนี่ชอบเมนูเส้น
<laughs> อันนี้คาโบนาร่าครับ
อยากลองตัวนี้ใช่ชอบเป็นเส้น
เป็นสูตรของของทางร้านเราเลย
คาโบนาร่า
อ๋อ
ใช่ครับ
คือคืออาหารทุกอย่างนี่คือเป็นของทางร้านหมด
อ๋อ
ทางร้านหมดเลยใช่ครับ
เลยอ๋อ
ใช่ครับไม่ไม่ไม่มีซื้อจากร้านข้างเลย
<laughs> ไม่มีเลยไม่มีเลย
ครับเป็นของที่ร้านนี้หมดเลยนอกจากนั้นแล้วโอ้โหอยู่ใกล้นั้นได้ปักธงเยอรมันด้วยชีวิตนี่ผ่านแคนาดากับเอ่อสิงคโปร์ทำไมปักธงเยอรมันไม่ปักธงแคนาดา
<laughs> อันนี้เป็นเป็นอาหารสไตล์พวกอเมริกันนะฮะ
อ๋อคุณคุณไม่ได้นะครับถ้าคุณอเมริกันคุณปักธงเยอรมันไม่ได้ครับเขาศัตรูกันครับ เออนะฮะแล้วข้างในคือเนื้อ
ข้างในคือเนื้อครับ
สเต็กเนื้ออ่าเอ่อ
ใช่ครับ
เออเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์เนื้อ
แฮมเบอร์เกอร์เนื้อ
อะเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์เนื้อนี่มีความพิเศษยังไงครับโดดเด่นมีซอสเซอร์อะไรไหม
เอ่อมีมีซอสอยู่ข้างในแล้วแล้วก็พวกเนื้อเนี่ยเราจะหมักเครื่องเทศของเราสูตรทางร้านเหมือนกันนะฮะ
อืม อ๋อ
อืม
ก่อนที่เราจะชิมกันนะครับคุณผู้ชมครับนะฮะใครที่สนใจอยากจะมานะฮะที่ร้านนี้นะครับอ่าเปิดกี่โมงปิดกี่โมงแล้วอยู่ตรงไหนอะไรไงฮะ
ครับผม ครับผมเปิด สิบเอ็ดโมงยันสี่ทุ่ม
ครับ
อยู่ถนนนวมินทร์ซอยเจ็ดสิบสี่
อ้าว
ครับผม
มาง่าย
ริมถนนเลย
ครับผม
ๆติดถนนเนาะ
อ๋อ นะฮะแล้วมีอีกห้าสาขาลองลองบอกหน่อยว่าตรงไหนบ้าง
ห้าสาขาห้าสาขาตรงแฟลตคลองจันทน์ฮะ
มีที่ไหนบ้างเอ่ย
แฟลตคลองจันทร์
ค่ะแฟลตคลองจันทน์
แล้วก็ตรงนวมินทร์ร้อยสามสิบเก้า
น้องมีร้อยสามเก้า
อืมค่ะ
ครับผมแล้วก็หัวหินสามสิบสอง
อ๋อหัวหินโอ้ไปถึงหัวหิน
หัวหินก็ไป นะฮะ
ครับผม
เผื่อใครไปเที่ยวก็ไปหินได้
แล้วที่กำลังเปิด กำลังจะเปิดที่วันที่เจ็ดที่แปดนี้ที่มกรุงเทพรังสิต
ค่ะ
แต่ก่อนที่เราจะชิมครับขอเขาเรียกว่าเดิมพันด้วยประกาศนียบัตรของของรายการก่อน
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
มอบให้ตรงนี้ครับคุณเคครับผมนี่ถ้าชิมแล้วไม่อร่อยเอาคืน
ครับผม ขอบคุณมากครับ
เราเอาจริงนะครับผม ส่วนคุณผู้ชมครับติดตามรายการของเราได้นะฮะรวมถึงความเคลื่อนไหวนะครับของรายการได้ทางแฟนเพจนะฮะ M Kitchen Thailand นั่นเองครับเดี๋ยวเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าดีกว่าเนาะนะฮะภาพยนตร์อะไรจะเป็นแรงบันดาลใจให้เราไปหาของอร่อยอร่อยมาให้คุณทานครับติดตามได้ในครัวตัวเอ็มวันนี้เราสามคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อะฮะ
อันนี้หน้าอะไรฮะเรียกว่าหน้าอะไร
อาหน้าซีฟูดครับ
ซีฟู้ด
ใช่ครับ
ผมขอแถมสูตรหนึ่งอันนี้ผมแนะนำเลยเป็นสูตรผมเอง
ครับผม ครับ
พิซซ่าหน้าด้าน
ดาดา
ห้าสาขา
ใช่ครับแล้วก็
อันนี้แฟรนไชส์หรือเปล่าครับหรือไง
ไม่ใช่แฟรนไชส์
ของเราเองเลยแล้วคุณเคแยกร่างไปยังไงครับเนี่ย
ครับ พอดี
มองเทพรังสิต
ใช่ครับ
เจอคุณเคทุกวันไปเช็คเด็ก